สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master ครับ วันนี้นำเสนอเรื่องอาการเร่งไม่ขึ้นนะครับ ระยะ 310,000 กิโลเมตรครับ เหยียบยังไงก็ได้แค่ 1,000 รอบต่อนาทีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราครับ และไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆครับ คันนี้ใช้งานมาประมาณ 310,000 นะครับ อาการคือเร่งไม่ขึ้นนะครับ กดคันเร่งมิดแล้วนะครับ จมพื้นแล้ว ได้แค่1,000 รอบต่อนาทีเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ Nissan Navara D40 นะครับ เป็นรุ่นเกียร์ออโต้ครับ มีอาการก็คือเร่งไม่ขึ้นนะครับ บางครั้งเหยียบได้ประมาณ1,000 กว่ารอบเท่านั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปั๊มคันเร่งจมพื้นยังไงก็ตามนะครับ รอบเครื่องยนต์ก็จะอยู่ประมาณแค่1,000 กว่ารอบครับ จะไม่สูงกว่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราตรวจสอบค่าเบื้องต้นกันก่อนครับ แล้วก็ทำการแก้ไขตามขั้นตอนของเราครับ อาการของรถนะครับ เมื่อท่านลูกค้านะครับขับมาหาเราเนี่ยนะครับ อาการเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ บางครั้งนะครับ ถ้าปกติเนี่ยก็จะเร่งได้ดีครับแบบนี้เลยนะครับ แต่บางครั้งเวลาใช้งานไปนะครับ สักระยะหนึ่งขับอยู่ปุ๊บเกิดอาการเร่งไม่ขึ้นซะอย่างนั้นนะครับ เหยียบได้เต็มที่ประมาณ1,000 กว่ารอบเท่านั้นเองครับ ซึ่งอันตรายมากๆเลยเวลาใช้งานจริงครับ เรามีขั้นตอนนะครับในการแก้ไขครับ ตอนนี้นะครับเราติดตั้งอุปกรณ์นะครับในการล้างหัวฉีดดีเซลแบบตรงนะครับ ก็คือ Super Deep Clean ครับ ด้วยคุณสมบัติของน้ำยาสูตรพิเศษของเรานะครับทำให้การกำจัดนะครับคราบเขม่าตกค้างที่อยู่ภายในระบบเชื้อเพลิงนะครับ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับ คราบเขม่าต่างๆ เหล่านี้นะครับ จะมีผลทำให้เกิดอาการควันดำนะครับ เนื่องจากการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยไม่เป็นฝอยละอองที่ดีครับทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ครับ และเป็นต้นเหตุของอาการควันดำนั่นเองครับ นอกจากควันดำแล้วนะครับ ยังส่งผลต่อกำลังของเครื่องยนต์ที่ตกลงด้วยนะครับ รวมทั้งเรื่องของการกินเชื้อเพลิงที่เพิ่มมากขึ้นด้วย และในปัจจุบันนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลในบ้านเราเนี่ยนะครับมีการผสมไบโอดีเซลเข้าไปนะครับอย่างน้อย 7% ครับ ซึ่งมีผลทำให้ระบบการทำงานของหัวฉีดนะครับเกิดปัญหาได้นะครับหากขาดการดูแลนะครับและขาดการบำรุงรักษาที่ดี หลังจากที่เราทำการล้างหัวฉีดแล้วนะครับ เราทำการเปลี่ยนไส้กรองโซล่าครับ นี่นะฮะหน้าตาของไส้กรองโซล่าเราเปลี่ยนใหม่นะครับ นอกจากนั้นนะครับเราตรวจพบความผิดปกติของระบบอากาศด้วยนะครับ เราทำการตรวจสอบนะครับท่อยางนะครับ ซึ่งเป็นท่อยางเดิมนะครับ ทั้งท่อลมดันและลมดูดนะครับ ปรากฏว่ามันเปื่อยหมดสภาพแล้วเราจะการเปลี่ยนเป็นท่อซิลิโคนทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง ขนาดของท่อยางนะครับที่เราเปลี่ยนเนี่ยมีผลกับการทำงานของรถยนต์นะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยผมเปลี่ยนแล้วแต่ทำไม ยังมีปัญหานะครับยังทำงานได้ไม่ดียังขับได้ไม่ดีนะครับ
ข้างบนเปลี่ยนได้ข้างล่างเปลี่ยนไม่ได้
จริงๆแล้วเรื่องของขนาดของท่อยางนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางหรือรูภายในของท่อยางเนี่ยมีผลกับการใช้งานมากๆเลยนะครับ เราจัดการเปลี่ยนท่อลมดันและลมดูดนะครับ ทั้งหมดของเครื่องยนต์เลยนะครับ มีทั้งหมด 10 กว่าเส้นนะครับ ทุกจุดนะครับ เราต้องแก้ไขเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าการมองด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะมองว่ายังสภาพดีอยู่นะครับ แต่บางครั้งเราตรวจสอบพบว่าตัวท่อเองนะครับ ที่เป็นท่อเดิมจากโรงงานเนี่ยนะครับ มีการเปื่อยนะครับ มีรูนะครับ แตกเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะครับ ซึ่งส่งผลต่อการทำงานของเครื่องยนต์ได้เลยครับ และนี่ก็คือตัวไส้กรองอากาศนะครับ เราจัดการเปลี่ยนไส้กรองอากาศไปเลยครับ อุปกรณ์ที่สำคัญอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัว SCV หรือ Suction Control Valve ครับ เราเลือกใช้ตัว SCV ตัวยาวนะครับ นี่นะฮะเราเปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยนะครับ เนื่องจากของเดิมนะครับ หมดอายุการใช้งานแล้วครับ มีการอุดตันนะครับ แล้วก็ทำงานได้ไม่ดีแล้วครับ ของเดิมติดรถเนี่ยนะครับ ของ navara ก็จะเป็นตัวสั้นนะครับ เราเปลี่ยนเป็นตัวยาวแล้วนะครับ ตอนนี้เราทำการ Reset และ Learning ECU ครับ ตรงนี้นะครับเป็นหัวใจสำคัญของการแก้ไขปัญหาของ navara เลยนะครับ คือการ Reset ECU ครับ จะต้องทำการแก้ไขนะครับ หลังจากนั้นเราทำการตรวจสอบครับ ปรากฏว่าหัวคันเร่งนะครับ มาแรงมาเร็วแล้วนะครับ ไม่หน่วงไม่ยานแล้วนะครับ เราแตะคันเร่งปุ๊บนึงนะครับ มีการตอบสนองเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกไปทดสอบกันนะครับสำหรับคันนี้ค่าทุกอย่างดีหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปวิ่งกันนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบแล้วก็ปรากฏว่าอัตราเร่งกลับมาดีเหมือนเดิมครับ สามารถที่จะใช้งานได้ดีครับ โดยเฉพาะรถยนต์รุ่นเกียร์ออโต้นะครับ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหานะครับ จะขับไม่ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ โอเค กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับ จาก The Garage Master ครับ และใน EP ต่อไปนะครับ เราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับนำรถเข้ามาหาเราครับ ถ้ามีปัญหาสำหรับnavaraนะครับ และทุกรุ่นครับ